สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง Speedster Squad ทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์ตัวแรงระดับตำนาน ที่บอกได้เลยว่าแค่ชื่อก็ติดหูไปทั่วโลกแล้ว นั่นก็คือ Caterpillar D สิบสอง Bulldozer รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ล่าสุด และกำลังเป็นที่จับตามองในวงการเครื่องจักรกลหนัก หลายคนคงรู้จักชื่อ Caterpillar กันอยู่แล้วเพราะนี่คือแบรนด์ที่สร้างมาตรฐานให้กับรถบูลโดเซอร์และเครื่องจักรก่อสร้างต่างๆ มานานหลายสิบปีรุ่น D สิบสอง ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาจาก D สิบเอ็ด ซึ่งเคยถูกขนานนามว่าเป็นบูลโดเซอร์ที่ใหญ่และทรงพลังที่สุด แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Caterpillar ได้ยกระดับไปอีกขั้น สิ่งแรกที่สะดุดตาเลยก็คือดีไซน์ภายนอก ตัวเครื่องมาในสีส้มสว่างสดใส ซึ่งไม่ใช่สีเหลืองดั้งเดิมแบบที่เราเคยเห็น แต่เป็นการปรับโฉมใหม่ให้ดูโดดเด่นมากขึ้น และทำให้ตัวรถดูดุดันเต็มไปด้วยความทันสมัยมาพร้อมกับงานพ่นสีที่เงาวับแบบ เอช ดี Shining เวลาจอดอยู่ในโชว์รูมเรียกได้ว่าสะท้อนแสงไฟจนดูเหมือนผลงานศิลปะ สำหรับขนาดและมิติตัวเครื่องนั้น D สิบสอง ถือว่าเป็นบูลโดเซอร์ที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ โครงสร้างแข็งแรงใช้วัสดุเกรดพรีเมียมที่ทนทานต่อทุกสภาพการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเหมืองแร่งานถมที่งานก่อสร้างขนาดใหญ่หรือการขุดเจาะในพื้นที่หินแข็ง D สิบสอง ก็สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง มาพูดถึงหัวใจหลักของเครื่องจักรตัวนี้ ก็คือเครื่องยนต์ Caterpillar รุ่นใหม่ที่ให้กำลังมหาศาลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าพร้อมระบบควบคุมการเผาไหม้ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน และยังประหยัดน้ำมันกว่าเดิมเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆนอกจากนี้ยังมีระบบกรองไอเสียตามมาตรฐานสากล จึงเหมาะทั้งสำหรับงานอุตสาหกรรม และงานในพื้นที่ที่ต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ห้องโดยสารหรือ cabin ของ D สิบสอง ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ภายในออกแบบให้กว้างขวางโปร่งโล่งและใช้วัสดุที่ดูหรูหราเกินกว่าที่จะคาดคิดในเครื่องจักรกลหนัก เบาะนั่งใช้ระบบกันสะเทือนที่ปรับอัตโนมัติเพื่อลดแรงสั่นสะเทือน เวลาทำงานนานๆ ก็ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าอีกทั้งยังมาพร้อมกับจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ ที่รวมทุกการควบคุมไว้ในที่เดียว ตั้งแต่การปรับใบมีดการตรวจสอบน้ำมันเครื่องไปจนถึงระบบ จี พี เอส เพื่อติดตามและวางแผนเส้นทางการทำงาน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย D สิบสอง ก็ติดตั้งกล้องรอบคันแบบ เอช ดี ทำให้ผู้ขับสามารถมองเห็นทุกมุมได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวางหรือพื้นที่เสี่ยงอันตราย ระบบเบรกก็ถูกพัฒนามาใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการหยุดเครื่องจักรที่มีน้ำหนักหลายร้อยตันได้อย่างมั่นใจ พูดถึงสมรรถนะการทำงาน Caterpillar D สิบสอง มาพร้อมใบมีด blade ขนาดยักษ์ที่สามารถผลักดินกรวดหินหรือวัสดุหนักๆได้อย่างง่ายดายระบบไฮดรอลิกทรงพลังช่วยให้การปรับมุมใบมีดทำได้รวดเร็วและแม่นยำ เหมาะทั้งกับงานขุดงานปรับหน้าดินและงานเคลียร์พื้นที่ขนาดใหญ่ อีกจุดที่น่าสนใจก็คือ Caterpillar ได้พัฒนาให้ D สิบสอง รองรับการควบคุมแบบกึ่งอัตโนมัติ Semi-Autonomous โดยผู้ขับสามารถตั้งโปรแกรมให้รถทำงานในเส้นทางที่กำหนดไว้ได้เอง ลดความผิดพลาดและช่วยประหยัดเวลานอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลออนไลน์ ที่สามารถส่งข้อมูลการทำงานกลับไปยังศูนย์ควบคุม เพื่อให้ผู้จัดการโครงการติดตามผลแบบเรียลไทม์ ในด้านการบำรุงรักษา Caterpillar D สิบสอง ก็ถูกออกแบบมาให้สะดวกที่สุดฝาครอบเครื่องเปิดได้กว้างจุดตรวจเช็คน้ำมันเครื่องยนต์และระบบไฮดรอลิกอยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงง่ายทำให้การตรวจเช็คประจำวันทำได้รวดเร็ว และลดเวลาหยุดทำงานของเครื่องจักร เมื่อพูดถึงภาพรวมแล้ว Caterpillar D สิบสอง Bulldozer รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความทันสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าจนสามารถตอบโจทย์ทุกภาคอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นงานเหมืองงานถมที่หรืองานก่อสร้างขนาดใหญ่ๆ ก็มั่นใจได้ว่า D สิบสอง จะเป็นคู่หูที่ทรงพลังที่สุด สรุปแล้ว Caterpillar D สิบสอง ไม่ใช่แค่บูลโดเซอร์ธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมและความยิ่งใหญ่ในวงการเครื่องจักรกลหนัก สำหรับใครที่ติดตามช่อง Speedster Squad ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในพลังเครื่องยนต์และเทคโนโลยีใหม่ๆบอกได้เลยว่า D สิบสอง คือหนึ่งในที่สุดขององค์การพัฒนาเครื่องจักรที่สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง Speedster Squad ทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์ตัวแรงระดับตำนาน ที่บอกได้เลยว่าแค่ชื่อก็ติดหูไปทั่วโลกแล้ว นั่นก็คือ Caterpillar D สิบสอง Bulldozer รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ล่าสุดและกำลังเป็นที่จับตามองในวงการเครื่องจักรกลหนัก หลายคนคงรู้จักชื่อ Caterpillar กันอยู่แล้วเพราะนี่คือแบรนด์ที่สร้างมาตรฐานให้กับรถบูลโดเซอร์ และเครื่องจักรก่อสร้างต่างๆ มานานหลายสิบปีรุ่น D สิบสอง ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาจาก D สิบเอ็ด ซึ่งเคยถูกขนานนามว่าเป็นบูลโดเซอร์ที่ใหญ่และทรงพลังที่สุด แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Caterpillar ได้ยกระดับไปอีกขั้น สิ่งแรกที่สะดุดตาเลยก็คือดีไซน์ภายนอก ตัวเครื่องมาในสีส้มสว่างสดใสซึ่งไม่ใช่สีเหลืองดั้งเดิมแบบที่เราเคยเห็น แต่เป็นการปรับโฉมใหม่ให้ดูโดดเด่นมากขึ้น และทำให้ตัวรถดูดุดันเต็มไปด้วยความทันสมัยมาพร้อมกับงานพ่นสีที่เงาวับแบบ เอช ดี Shining เวลาจอดอยู่ในโชว์รูมเรียกได้ว่าสะท้อนแสงไฟจนดูเหมือนผลงานศิลปะ สำหรับขนาดและมิติตัวเครื่องนั้น D สิบสอง ถือว่าเป็นบูลโดเซอร์ที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ โครงสร้างแข็งแรงใช้วัสดุเกรดพรีเมียมที่ทนทานต่อทุกสภาพการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเหมืองแร่งานถมที่งานก่อสร้างขนาดใหญ่หรือการขุดเจาะในพื้นที่หินแข็ง D สิบสอง ก็สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง มาพูดถึงหัวใจหลักของเครื่องจักรตัวนี้ ก็คือเครื่องยนต์ Caterpillar รุ่นใหม่ที่ให้กำลังมหาศาลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าพร้อมระบบควบคุมการเผาไหม้ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน และยังประหยัดน้ำมันกว่าเดิมเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆนอกจากนี้ยังมีระบบกรองไอเสียตามมาตรฐานสากล จึงเหมาะทั้งสำหรับงานอุตสาหกรรม และงานในพื้นที่ที่ต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ห้องโดยสารหรือ cabin ของ ดี สิบสอง ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ภายในออกแบบให้กว้างขวางโปร่งโล่งและใช้วัสดุที่ดูหรูหราเกินกว่าที่จะคาดคิดในเครื่องจักรกลหนัก เบาะนั่งใช้ระบบกันสะเทือนที่ปรับอัตโนมัติเพื่อลดแรงสั่นสะเทือน เวลาทำงานนานๆ ก็ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าอีกทั้งยังมาพร้อมกับจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ ที่รวมทุกการควบคุมไว้ในที่เดียว ตั้งแต่การปรับใบมีดการตรวจสอบน้ำมันเครื่องไปจนถึงระบบ จี พี เอส เพื่อติดตามและวางแผนเส้นทางการทำงาน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย ดี สิบสอง ก็ติดตั้งกล้องรอบคันแบบ เอช ดี ทำให้ผู้ขับสามารถมองเห็นทุกมุมได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวางหรือพื้นที่เสี่ยงอันตราย ระบบเบรกก็ถูกพัฒนามาใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการหยุดเครื่องจักรที่มีน้ำหนักหลายร้อยตันได้อย่างมั่นใจ พูดถึงสมรรถนะการทำงาน Caterpillar ดี สิบสอง มาพร้อมใบมีด blade ขนาดยักษ์ที่สามารถผลักดินกรวดหินหรือวัสดุหนักๆได้อย่างง่ายดายระบบไฮดรอลิกทรงพลังช่วยให้การปรับมุมใบมีดทำได้รวดเร็วและแม่นยำ เหมาะทั้งกับงานขุดงานปรับหน้าดินและงานเคลียร์พื้นที่ขนาดใหญ่ อีกจุดที่น่าสนใจก็คือ Caterpillar ได้พัฒนาให้ ดี สิบสอง รองรับการควบคุมแบบกึ่งอัตโนมัติ Semi Autonomous โดยผู้ขับสามารถตั้งโปรแกรมให้รถทำงานในเส้นทางที่กำหนดไว้ได้เอง ลดความผิดพลาดและช่วยประหยัดเวลานอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลออนไลน์ ที่สามารถส่งข้อมูลการทำงานกลับไปยัง